มาถึงรางวัลแรกของค่ำคืนนี้ครับ นั่นคือ Best National Costume ครับ ผู้ชนะรางวัลนี้จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทพร้อม trophy เกียรติยศ และอีก สี่ ตำแหน่งจะได้รับเงินรางวัลท่านละ สามหมื่น บาทพร้อม trophy เกียรติยศเช่นกันครับ
และจังหวัดที่เข้ารอบ ห้า ชุดสุดท้ายได้แก่ ขอนแก่น ตามมาติดๆด้วย Miss Grand อุดรธานีค่ะ ต่อกันที่ชุดที่ สาม ของเรานะคะ Miss Grand มหาสารคาม ชุดที่ สี่ ของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ กับ Miss Grand สงขลา และสุดท้าย Miss Grand ราชบุรีค่ะ
และชุดประจำชาติยอดเยี่ยม The Best National Costume ได้แก่ Miss Grand Miss Grand ราชบุรี
และอีก สี่ ชุดที่เหลือนะคะ จะได้รับรางวัลรอง Best National Costume เท่ากันทุกชุดค่ะ
ขอแสดงความยินดีครับกับชุดประจำชาติทุกชุดเลยครับ ช่วงหน้าครับเราจะทราบผล ยี่สิบ คนสุดท้ายแน่นอนพักสักครู่เดียว